สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดกันเรื่อง บานพับกันบ้าง บานพับเป็นอีกหนึ่ง fitting ของเฟอร์นิเจอร์ที่สำคัญนะครับ ผมไปมาหลายบ้านนะเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เจอปัญหาก็เจอพวกบานพับเนี่ยโหเยอะมากนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องบานพับ ท่านที่ซื้อตัวพรีเมียมนะครับ ตัวที่เป็นลายหินอ่อนแบบนี้รุ่นพรีเมียม ก็จะได้บานพับรุ่นพิเศษ เป็นรุ่นกันกระแทกนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นกันกระแทกเวลาปิดเนี่ยนะครับเขาจะค่อยๆดึงเข้าไปช้าๆ ปิดเงียบๆ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานด้วย ตัวใหญ่เบ้งอย่างดีเลยนะครับ วันนี้ผมมาถอดให้ดู นี่ก่อนประกอบนะครับ จะเห็นโช้คอัพนะ นี่นะครับ มองเข้าไปจะเห็นนะ ตรงที่นิ้วผมชี้อยู่นะครับ เป็นแกนโช้คอัพเนี่ย ขนาดใหญ่เลยนะครับ ตัวเบ้งเลย เนี่ย มันปิดนะ จะ soft ไม่ soft เงียบไม่เงียบ แล้วก็แรงดึงเนี่ยขึ้นอยู่กับพวกโช้คอัพภายใน เราก็เลือกใช้นี่นะครับ ของเกรดพรีเมียมอย่างดีเลย บางคนถามว่า เห็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันเลย เหมือนของคุณอ่ำเลยเนอะมันต่างกันยังไงบ้าง ผมก็ตอบให้ไม่ได้นะเพราะมันไม่ใช่งานเรา แต่งานเราเนี่ยลูกค้าจะได้ไม้เนี่ยครับที่เป็นเกรด E1 แบบนี้อบให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานโดนน้ำได้ในระดับการใช้งาน ที่สำคัญอะไหล่ลูกค้าจะได้อะไหล่ตรงปกแบบนี้ เพราะพวกเนี้ยราคามีตั้งแต่หลักไม่ถึงร้อยจนไปถึงหลักหลายร้อยบาทต่อตัวเนอะ พวกนี้อยู่ข้างในไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครรู้ แล้วก็ไม่มีใครใส่ใจกับมัน แต่มันเป็นตัวหลักในการทำงานนะครับ จะทำให้ เฟอร์นิเจอร์ของเราใช้งานได้ยาวนานหรือไม่ยาวนานขึ้นอยู่กับพวกนี้เป็นหลักเลยนะ ผมจะบอกให้สำคัญมากๆ ไม่แพ้กับวัสดุไม้นะครับ ไม่แพ้กับวัสดุโครงสร้างเลย พวกนี้คือหัวใจของเฟอร์นิเจอร์ เวลาไปซื้อก็ดูกันดีๆเนอะมันต่างกันเยอะนะครับ หลักสิบกับหลักร้อยเนี่ยต่างกันเยอะของเรานี่ได้แบบนี้ทุกตัวนะ แกนโช้คอัพใหญ่ๆแบบนี้ รุ่นที่เป็นพรีเมียมปิดแล้วเงี้ยดึงนะครับ ขนาดตอนนี้ยังไม่ใส่ไปเลยนะ ดึงเขาดึงกลับได้เองนะครับ แล้วก็เงียบ ยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานด้วย พวกนี้บางที คนซื้อไปแล้วประกอบไม่เป็นหรือช่างไม่ชำนาญนะครับ บางทีได้ของดีอย่างนี้ก็กลายเป็นเสียอีก ดันไปขันน็อตพวกนี้นะครับ ขันจนบี้อ่ะ บางคนเอาให้แน่นนะครับ เอาให้แน่นจนเพจตัวเนี้ย พวกเพจรองพวกเนี้ย ขันจนบี้ลงไปเลย พอบี้ลงไปเขาเนี้ย บี้บ้างไม่บี้บ้างพวกเนี้ย มันก็จะกลายเป็นไม่ได้ฉาก พอไม่ได้ฉากไปใส่นะครับ ก็จะเกิดปัญหาปิดไม่ได้ เสียงดังขัดตัว เนี่ยเราไปบ้านลูกค้านะครับ มีปัญหาแล้วลองไปเปิดดู ช่างบางทีนะครับ ขันจนพวกเนี้ยเสียหมดเลย เนอะเพราะอะไรบางทีเขาใช้สว่านเนอะใช้สว่านอย่างเงี้ย สว่านไฟฟ้า แล้วก็ไม่ตั้งค่าแรงบิดนะที่เห็นเป็นเลขนี่นะครับเป็นค่าแรงบิดบางคนไม่ตั้งค่าแรงบิดนะตั้งค่าแรงบิดผิดแล้วก็ขันลงไปจนพวกเนี้ยจากของดีกลายเป็นของเสียอีกก็ต้องระวังไว้ด้วยนะ นอกจากของดีแล้วนะครับ skill การทำงาน skill ช่างต้องดีด้วยนะครับตั้งค่าแรงบิดให้ถูกต้อง ขันหลวมไม่ดีขันแน่นไปก็เสียเนอะพวกเนี้ยสำคัญ ซื้อกับเรานะผมดูหมดนะ ดูตอนประกอบให้เฮ้ยมันขันดีหรือเปล่าวะมันขันแรงไปเปล่าวะขันแน่นหรือเปล่าหลวมหรือเปล่าหรือบี้วะเนี่ยพวกเนี้ยต้องดูให้ลูกค้าด้วย มาดู นี่ครับแล้วก็พวกเนี้ย นี่นะรางลิ้นชักแบริ่งพวกเนี้ย ที่เป็นรางลูกปืนนะครับเป็นระบบแบริ่งเรียงเม็ดอย่างเงี้ยโอ้โหแข็งแรงปักๆเลยแขน3ตอนแล้วเปิดได้ 100% นะครับอย่างที่ผมชี้ดูนะ เป็นรุ่นลูกล้อก็จะมีพื้นที่เปิดใช้งานประมาณนี้เพราะว่าเขาต้องมีลูกล้อเกาะด้านในแต่ถ้าเป็นแบริ่ง3ตอนนี่เปิดออกมาสุดเลยเนะบางคนบอกแล้วทำไมไม่ทำแบบนี้ให้หมดเลยทุกรุ่นโครงสร้างมันไม่เหมือนกันเนอะโครงสร้างมันไม่เหมือนกันราคาก็ไม่เหมือนกันการใช้งานก็ไม่เหมือนกันบางรุ่นลูกล้อมันก็ดีกว่าไม่ใช่ลูกล้อมันไม่ดีบางรุ่นแบริ่งมันก็ดีกว่าเนอะ มันไม่ใช่ว่าแบริ่งมันดีหมดหรือลูกล้อมันดีหมดผมก็เลือกแล้วก็ออกแบบให้เนอะให้เหมาะกับการใช้งานอย่างเคาน์เตอร์ครัวเป็นลูกล้อมันก็ดีกว่าเป็นแบริ่งเนอะ เราก็ดูการใช้งานให้เป็นหลักนะครับแต่ลูกล้อก็ได้เกรด A หมดเนอะแบริ่งก็เกรด A บานพับนะถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมอย่างนี้ก็จะได้แบบนี้ไปเลย นะ รุ่นมีโช้คอัพพวกนี้ แล้วบานพับอ่ะมันมีหลายประเภทนะมีบานพับทับขอบนี่จะเห็นนะครับตรงนี้จะแบนๆเดี๋ยวเทียบให้ดูนะอันนี้แบนๆส่วนอันนี้มีขยักตรงคอหน่อยนึงเห็นไหมครับ นี่อันนี้เรียบเลยอันนี้เรียบเลยอันนี้มีขยักอันนี้เป็นบานพับประเภทบานพับกลางขอบนะเดี๋ยวเอา2ตัวมาเทียบให้ดูนี่นะครับเห็นไหมครับ มีขยักกับแบนๆเนี่ย เห็นเลยเนาะมีความต่างคนไม่รู้นะดูไม่รู้ดูไม่เป็นเอาอย่างนี้ไปใส่เป็นบานพับทับขอบงานงอกครับงานงอกบานพับจะปิดไม่สนิททันทีบานพับอ้าทันทีทำยังไงก็ปิดไม่สนิทไปดูนะครับบางทีช่างประกอบเสร็จเฮ้ยทำไมงานปิดไม่สนิท เอาบานพับอันนี้ไปใส่แบบแบนเอาแบบแบนมาใส่แบบขยักนี่ มันมี3ประเภทนะมีอีกประเภทหนึ่งผมไม่ได้เอามาโชว์ ทับขอบกลางขอบแล้วก็ในขอบในขอบไม่ได้เอามาโชว์เนี่ยพวกเนี้ยบางทีใส่ผิดนะตัวนี้ตรงตัวบนขยักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกปิดแล้วมันฝืดปิดไม่ได้นู่นนี่นั่นนี่ครับปัญหานะ ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ซื้อกับช่างที่เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นโรงงานจะได้พวกเนี้ยตรงปก เนอะเพราะว่า พวกเนี้ยต้องมีโนว์ฮาวนะ มีความรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าซี้ซั้วอะไรก็ยัดยัดยัดใส่เข้าไปปิดปิดให้ลูกค้าเนอะทั้งแรงบิดด้วยทั้งประเภทนะ มีขยักไม่มีขยัก แล้วมีขยักเยอะก็มีอ่ะ เนอะซื้อกับเราหมดปัญหานะครับ พวกเนี้ยดูให้หมด แล้วผมเป็นคนดูรายละเอียด detail ให้ QC ให้ว่าแต่ละตัวนะ มันใส่ตรงหรือเปล่า มันใส่ดีหรือเปล่า มันใส่แรงใส่เบี้ยวใส่ผิดประเภทหรือเปล่า เปิดปุ๊บรู้ปั๊บนะก็ไม่ต้องกลัวนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะ แล้วก็มาไขข้อข้องใจว่าเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันทำไมราคามันต่างกันนะครับ ก็บอกด้วยบริการการขายโนว์ฮาวอะไรนะ ไปดูละกันในท้องตลาดผมบอกเลยไม่มีใครมานั่งพูดเรื่องพวกนี้ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนฟังด้วย แต่ผมบอกเลยว่ารู้ไว้ก็ดีเนอะรู้ไว้จะได้เลือกสินค้าเป็นอะไรเป็น ไม่ใช่ไปแล้วอุ้ยสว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 ยข้างในโอ้โห ใช้แป๊บหนึ่งเฮ้ยทำไมเจ๊งทำไมพังนี่ไงครับ นี่แต่ละอย่างมันเกรดมันไม่เหมือนกัน โอเค วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ